พอดีไปเห็นคลิปต่างประเทศคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาเอามัชเมลโล่มาทำดอกไม้ ที่เขาทำในคลิปคือดูทำง่ายมาก ไม่รู้ว่ามัชเมลโล่ของเขากับของเราไม่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่พยายามทำอยู่หลายดอกเลยค่ะ จะจัดทรงให้เขาเป็นดอกไม้สวยๆค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะ แต่อาจจะยังไม่สวย perfect เท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอดูออกเนาะว่าเป็นรูปดอกไม้ แบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ มาร์ชเมลโล่รูปดอกไม้ค่ะ ตามนี้ค่ะ มีทั้งดอกที่สวยและไม่สวยปะปนกันไปนะคะ เสร็จแล้วเตรียมไว้มาตกแต่งเครื่องดื่มของเรากันค่ะ ชงเป็นมอคค่าร้อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มอคค่าร้อนชงแบบง่ายๆ ด้วยเจ้าก้อนกาแฟมอคค่าแบบ freeze dry ค่ะ เข้ามาในรูปแบบก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ พกพาสะดวกแล้วก็ชงง่ายมากๆ ระหว่างชงคือหอมกลิ่นมอคค่ามากเลยค่ะ แก้วนี้ขอ top ฟองนมนุ่มๆเข้าไปหน่อยนะคะ ขอเติมความน่ารักให้กาแฟแก้วนี้ด้วยดอกไม้มาร์ชเมลโล่ค่ะ ใครที่อยากลองฝีมือทำมาร์ชเมลโล่ดอกไม้ ไปลองทำดูกันได้นะคะ ใครที่เคยทำแล้วออกมาสวย หรือมีเทคนิคอะไรมาเม้นบอกกันได้นะคะ ว่าต้องทำยังไง นี่ทดลองทำจนมาร์ชเมลโล่จะหมดถุงแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ